นี่คือล็อกเก็ตของหลวงปู่ผาโกสโล แห่งวัดบ้านเดือยไก่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญชาติมีอายุมาก เจริญคุณมีพรรษามาก ท่านอายุ 99 ปี 79 พรรษา ก่อนที่ท่านจะถึงแก่การมรณภาพนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้สร้างได้สวยงามมาก และเหมือนหลวงปู่เป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้สร้างออกมาเป็นฉากสีฟ้านะครับ เป็นฉากสีฟ้านะครับ หลวงปู่ผาโกสโลนั้นท่านเป็นลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่สังวัดนากันตมนะครับ และเป็นลูกศิษย์ผู้สืบวิชาอาคมของฆราวาสผู้เรืองเวทแห่งเมืองอุบลนั่นก็คือปู่หมอธรรมเฮือง หรือฉายาจะบอกว่าธรรมเฮืองผียาน หรือปู่ธรรมเฮืองผีกลัว หลวงปู่ผาก็เช่นเดียวกันนะครับ พ่อใหญ่ผาผียาน มีหลวงปู่ไม่ต้องกลัวผีนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ หลวงปู่ผานะครับ พระผู้เข้มขลังนะในมนต์คาถานะครับ นี่มีเกศาด้านหลังก็จะปิดด้วยเหรียญบาทนะครับ และมีเม็ดปัทวีธาตุนะครับ ท่านเป็นพระผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนาะ ที่พุทธาภิเษกน้ำมุรธาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานี มติคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดนะครับ มอบหมายให้หลวงปู่ผานั้นเป็นผู้ดับเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษกน้ำมุรธาภิเษก ถือได้ว่าสุดยอดนะ ได้รับการคัดเลือกนะ พระภิกษุสงฆ์ทั้งจังหวัดนะ ลงมติให้หลวงปู่ผาเป็นผู้ดับเทียนชัยนะครับ สุดยอดจริงๆ แห่งความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นสาธุชน และก็เหล่าบรรดาพระสงฆ์หมู่คณะสงฆ์ทั้งธรรมยุตและมหานิกายด้วยกันนะครับ ลงมติให้หลวงปู่ผาเป็นผู้ดำเนินการ เข้มขลังมากนะครับ เข้มขลังจริงๆ นะครับ และล็อกเก็ตก็สวยงาม สวยงามจริงๆ ครับ ดูสิครับ นี่ครับ โอ้ ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ ไม่บิ่นเลยนะ บารมี 99 นะ บารมี 99 เห็นไหมครับ นี่ หลวงปู่ผาโกสโลนะครับ นี่ สวยงามนะ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีผู้นำไปใช้และเกิดประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดบ้านเดือยไก่ เขาจะเรียกว่าเหรียญบังตอนะครับ เหรียญบังตอนี่คือมีประสบการณ์ใช้มีดบังตอน่ะ ฟันกันนะ ไม่เข้านะครับ ปรากฏว่าเหรียญรุ่นนั้นจากเหรียญรุ่นแรกเปลี่ยนชื่อใหม่ กลายเป็นเหรียญบังตอ <laughs> ถือว่าโอ้เข้มขลังจริงๆนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วหลวงปู่ผานี่เหนียวมากเลยนะ จากเหรียญที่เรียกว่าเหรียญรุ่นแรกเปลี่ยนชื่อเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญบังตอนะ คือใช้มีดบังตอฟันกันไม่เข้านะ ทะเลาะกัน ถ้าชอบทักกันเข้ามาได้นะครับ